ราชวงศ์จักรีศรีสยาม เทิดพระนามทุกพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระเมตตาเย็นสมเหมือนร่มไทร ปกครองไทยไพร่ฟ้าประชาชน หก เมษายนของทุกปีวันจักรีถือเป็นวันสำคัญที่ประชาชนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานี และทรงสถาปนาราชวงศ์จักรี ปกครองราชอาณาจักรไทย เมื่อ หก เมษายน พศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ภายหลังการเสด็จเสวยราชย์แล้ว พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่ง คือการป้องกันราชอาณาจักรให้ปลอดภัย และทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกตกทอดมา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยา การที่ไทยสามารถปกป้องการรุกรานของข้าศึกจนประสบชัยชนะทุกครั้ง แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของพระองค์ในการบัญชาการรบอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามกับพม่าในพศสองพันสามร้อยยี่สิบแปด ที่เรียกว่าสงครามเก้าทัพ นอกจากนี้พระองค์ยังพบว่ากฎหมายบางฉบับที่ใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาไม่มีความยุติธรรม จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการตรวจสอบกฎหมายที่มีอยู่ทั้งหมด เสร็จแล้วให้เขียนเป็นฉบับหลวงสามฉบับประทับตาราชสีห์ คชสีห์และบัวแก้วไว้ทุกฉบับ เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง สำหรับใช้เป็นหลักในการปกครองบ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระปรีชาสามารถในการรบ ทรงเป็นผู้นำทัพในการทำสงครามกับพม่าทั้งหมดเจ็ดครั้ง ในรัชสมัยของพระองค์ได้แก่ สงครามครั้งที่หนึ่ง พศสองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด สงครามเก้าทัพ สงครามครั้งที่สอง พศสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า สงครามท่าดินแดงและสามศพ สงครามครั้งที่สาม พศสองพันสามร้อยสามสิบ สงครามตีเมืองลำปางและเมืองป่าซาง สงครามครั้งที่สี่ พศสองพันสามร้อยสามสิบ สงครามตีเมืองทวาย สงครามครั้งที่ห้า พศสองพันสามร้อยสามสิบหก สงครามตีเมืองพม่า สงครามครั้งที่หก พศสองพันสามร้อยสี่สิบ สงครามพม่าที่เมืองเชียงใหม่ สงครามครั้งที่เจ็ด พศสองพันสามร้อยสี่สิบหก สงครามพม่าที่เมืองเชียงใหม่ครั้งที่สอง แม้บริบทโลกปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไป แต่สถาบันกษัตริย์ยังคงเป็นจิตวิญญาณนำพาคนไทย ประเทศชาติ ก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง มีประสิทธิภาพ สถาบันกษัตริย์ไม่ใช่คู่ขัดแย้งของความเปลี่ยนแปลง แต่เป็นหัวขบวนที่นำพาการเปลี่ยนแปลงประเทศและความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะพัฒนาได้ดี ต้องนำพลังของสถาบันที่เรามีมาดั้งเดิมใช้เป็นแรงหนุนในการพัฒนาประเทศต่อไป โหรฟองสนานจามรจันทร์ทำนายดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยช่วงหนึ่งระบุว่า ดังที่เคยทำนายไว้ว่า สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันเริ่มยุคใหม่ที่ สิบสาม ของกรุงรัตนโกสินทร์ที่จะกินเวลายาวนานไป ยี่สิบ ปี ยุคนี้คือยุค สี่จุดศูนย์ ขึ้นไป ที่จะมีความสะดวกสบายล้ำสมัยมาก แต่สิ่งที่ตามมาคือจะมีการต่อสู้เรื่องอุดมการณ์สำคัญของชาติตลอดยุค ขณะนี้เริ่มปรากฏการณ์ชัดคือเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ซึ่งกระทบจิตใจคนไทยส่วนใหญ่ที่จงรักภักดีมากมายก่อตัวประทุออกมาเช่นการเกิดของสามนิ้ว คณะราษฎร สองห้าหกสาม แต่แม้จะต้องต่อสู้กันต่อไป สถานการณ์จะเริ่มเปลี่ยนคือตั้งแต่กลางปี สองห้าหกห้า เป็นต้นไป จิตใจคนไทยจะนิ่งขึ้นในเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนมีคำถามว่าแล้วผลสุดท้ายจะออกมาอย่างไร ก็บอกได้อย่างหนึ่งคือ เมืองรัตนโกสินทร์ถูกออกแบบมาเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่เมือง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะอยู่คู่เมืองต่อไป